ใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ณเวลานี้ และเขาอยากที่จะเดินทางมาเจอคุณ นี่จะเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน เลือกรับแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ลองมาเช็คกันนะคะว่า ใครกันที่คิดถึงคุณ พลังงานใบแรกนะคะ เป็นไพ่ห้าไม้ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ The Magician เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆนะคะ เป็นห้าถ้วย อืม ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่สามเหรียญ ใบต่อมาเป็นไพ่ The Empress ไพ่ Justice แล้วก็ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญ โอเคค่ะ พลังงานที่เด่นๆนะคะ จะมีชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ แล้วก็ก็จะมีชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยนะคะ แต่ถ้าธาตุไม่ตรงก็สามารถที่จะดูได้นะ เพราะว่านี่จะเป็น เอ่อ พลังงานที่เด่นๆนะคะ คนคนนี้นะคะที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ ลักษณะของเขาที่เด่นๆนะคะ เขาจะเป็นคนที่เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดี และเขาเป็นคนที่มีในเรื่องของการ การใช้คำพูดหรือการติดต่อเจรจาแก้ปัญหาต่างๆได้ดีนะคะ คือสามารถเป็นคนที่พูดโน้มน้าว หรือเป็นคนที่พูดจาไกล่เกลี่ยคนอื่นๆได้เป็นอย่างดี เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ยุติธรรม พูดคำไหนคำนั้นนะ เป็นคนที่ยึดในหลัก เอ่อ เหตุและผลนะ แล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแบบเรียกได้ว่าใช้ข้อเท็จจริง ใช้หลักความเป็นเหตุเป็นผลและความถูกต้องเป็นหลัก เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่มีระเบียบมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบดูแลคนอื่นนะ เขามักจะใส่ใจคนรอบข้างอยู่เสมอ มี มีมุมที่อ่อนโยนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นผู้นำสูง แต่เขาก็ยังมีมุมที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าจะดูแบบในลักษณะรูปร่างเขาอ่ะ เขาก็จะเป็นคนที่ผิวขาวอวบนะคะ เป็นคนที่ผิวขาวอวบ เป็นคนที่แต่งตัวดีนะคะ แต่งตัวดี แต่งตัวแบบ จะบอกว่าแต่งตัวเป็นระเบียบ หรือแต่งตัวแบบรู้กาลเทศะ อะไรประมาณนั้น เวลาออกสื่อออกสังคมอ่ะ เขาจะต้อง หัวจดเท้าเลยต้องดูดี แต่เวลาอยู่บ้านน่ะ เขาก็แต่งตัวแบบสบายๆนะ นี่คือ นี่คือลักษณะเด่นๆของคนคนนี้นะ จากที่เห็นในไพ่ชุดนี้นะคะ มีไพ่ห้าถ้วย แล้วก็ไพ่ห้าไม้เท้า เชื่อว่าคนคนนี้กับคุณน่ะ น่าจะเคยเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันมาก่อน นะคะ น่าจะเคยอาจจะเคยคบกันนะ บางคนคือเป็นแฟนกัน บางคนคือเคยเป็นคนคุยกัน ทีนี้มันก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันไม่ได้ ความสัมพันธ์บางคู่ก็คือเคยคบกันแล้วทะเลาะกันแล้วก็เลิกลากันไปนะ บางคู่เลิกลากันด้วยเรื่องทัศนคติความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน นะ แต่บางคู่ก็เลิกลากันไป เพราะว่ามันมีในเรื่องของบุคคลหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะ บางคนก็จะเป็นในเรื่องครอบครัวไม่เห็นด้วยนะ คุณแม่คุณพ่อไม่เห็นด้วยนะคะ หรือบางทีก็จะเป็นในเรื่องสังคมเพื่อนฝูงไม่เห็นด้วยก็ได้ อันนี้จะเป็น คนภายนอกที่มาทำให้พวกคุณมีปัญหากัน หรือบางทีก็มาในรูปแบบมือที่สามก็ได้นะคะ และก็มันจะมี อีก energy หนึ่งก็คือคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคนคุยกัน แล้วรู้สึกว่าณเวลานั้นน่ะที่คุยกันน่ะเรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่อ่ะนะ เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ หรือเขารู้สึกว่าเรายังไม่ใช่ ความสัมพันธ์มันก็เลยนิ่งๆไปนะคะ มันก็เลยห่างๆไป แต่ไพ่จะสื่อว่าคนคนนี้กับคุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันมาก่อน และก็มีการพัก มีการห่างหายกันไป มีการจบกันไป ณ เวลานี้ เขาเริ่มที่จะกลับมาคิดถึงคุณนะคะ บางคนอ่ะคือเขาไปสอดส่องและไปเห็นคุณผ่านช่องทางออนไลน์ คุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียต้องมีการออกสื่อ และเขาไปเห็นคุณผ่านช่องทางเหล่านั้นนะคะ ไพ่ The Magician มันจะเกี่ยวกับ เทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆ และไพ่ Empress เนี่ยเหมือนมีความโดดเด่นนะ มีความ perfect อะนะ พอไปเห็นแล้วแบบเสียดาย มีความเสียดายนะคะ ไพ่สี่เหรียญมีความเสียดาย อยากจะกลับมา สี่เหรียญนี่คือมีความเสียดายนะคะ ไม่อยากที่จะปล่อยคุณไปละ พอมาเห็นแล้ว perfect มาก Empress เห็นผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ อยากจะกลับมาปลูกต้นรักเนี่ย อยากจะกลับมารดน้ำพรวนดินความสัมพันธ์นะคะ ให้กลับมาเบ่งบานอีกครั้ง อยากจะกลับมาต่อยอดความสัมพันธ์ให้ผลิดอกออกผลนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาอยากที่จะกลับเข้ามาแล้วล่ะ ณ เวลานี้นะคะ แล้ว เขาจะทำยังไง จะทำอย่างไรต่อจากนี้ เขาจะหาวิธีนะคะ หาวิธีที่ จะทำให้คุณน่ะ เปิดใจให้เขาอีกครั้ง อาจจะหาวิธีมาหลอกล่อนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละ ก่อนหน้านั้นก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่มีวิธีพูด มีวิธีโน้มน้าว มีจิตวิทยาการพูดที่ดี ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ด้วย The Magician อ่ะ นักสื่อสารอ่ะ เขาจะสามารถหาวิธีมาหลอกล่อคุณอ่ะ ทำให้คุณอ่ะใจอ่อน กลับไปเปิดใจให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ เกือบหล่นนะคะ อ่ะ ใบนี้จะออก ไพ่ The Fool นะคะ เขาจะเข้ามาในรูปแบบเหมือนเขาอาจจะไม่ได้ลุกเข้ามาในแง่ของการที่แบบว่า เออ กลับมาคบกันนะ แต่เขาจะมาในแง่ของแทรกซึมเข้ามาแบบในความแบบเป็นมิตรน่ะนะ อาจจะผูกพันด้วยแบบสไตล์แบบว่า เออ กลับมาเป็นเพื่อนก่อน มาชวนคุย มาหยอกล้อนะ เข้ามาแบบทีเล่นทีจริงอะนะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆเปิดใจให้เขาอะ เออ ไพ่ The Fool เป็นไพ่ที่แบบไม่ได้มาแบบว่าถึงขนาดว่า เออ กลับมาคบกันไหม กลับมาดีกันนะ กลับมาจริงจังกันนะ ไม่ๆ เขาจะค่อยๆอ่ะ มีวิธีพูดนะ เริ่มจากเข้ามาแทรกซึมก่อนนะ เข้ามาหยอดทีละนิด มาเล่นแบบทีเล่นทีจริงนะคะ บางทีก็อาจจะซื้อของขวัญซื้ออะไรมาให้คุณน่ะนะ อะไรที่รู้สึกว่าทำให้คุณมีความสุขก็จะซื้อสิ่งนั้นมาให้ ซื้อดอกไม้มาให้เอ่ย อะไรเงี้ย ซื้อผลไม้มาฝาก หรือซื้อของเล่นซื้อของขวัญที่คุณชอบมาให้นะคะ คือประมาณว่ามาหลอกล่อเอาใจคุณน่ะนะ เพราะเขารู้ รู้ว่าอะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบนะคะ ในช่วงแรกๆที่เขาเข้ามาก็คือเขาก็อาจจะไม่ได้มาแบบมาลุกคุณหนักมาก เขาจะมีจังหวะเรียกได้ว่าอาจจะมา มามาหายหายเข้ามาทีละนิดนะ เพราะว่า The Magician นี่เขาเป็นแบบพวกที่มี มีทริคเยอะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้เข้ามาแบบสม่ำเสมอ เขาอาจจะมาบ้างหายบ้างนะคะ อย่างเชิงดูว่าในช่วงเวลาที่เขานิ่งๆไปอ่ะ คุณจะมีความกระวนกระวายใจแล้วทักหาเขาบ้างไหม อ่า จะมี มีเทคนิคนะ ประมาณนั้น แต่เชื่อไหมคะว่าท้ายที่สุดแล้วเขาเชื่อว่าเขาจะทำสำเร็จนะคะ เขาเชื่อว่าเนี่ยเห็นไหมคนที่ดูอีโก้แล้วมีความมั่นใจกว่านี้เขาเชื่อว่าเขาจะคว้าเหรียญเนี้ยกลับมาได้ นั่นก็คือคุณ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะ และความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันจะดีกว่าเดิมไหม อ่า มาละใบ ไม่ใบหนึ่งนะ สองใบนะคะ ไพ่ เอ่อ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ใบต่อมาเป็นไพ่อะไรเอ่ย เป็นไพ่ และการกลับมาครั้งเนี้ยความสัมพันธ์อ่ะมันจะดีกว่าเดิมไหม โอ้ จะกระเด็นเรื่อยเลย สิบไม้นะคะ แฮงแมน แล้วก็ โอ้ หกถ้วย ในช่วงแรกๆนะคะ อาจจะต้องปรับต้องจูนกันหน่อยนะคะ เพราะปัญหาบางอย่างที่คุณกับเขาเคยไปต่อกันไม่ได้ มันก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ ประกอบกับทั้งคุณและเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยจะยอมเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆนะ แต่ทีนี้ท้ายที่สุดแล้วถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงแรกคุณเห็นไหมว่าถ้าเขาปรับคนเดียวหรือคุณปรับคนเดียวมันมันไม่สำเร็จหรอก ต้องปรับทั้งคู่ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนที่ยึดติดยึดมั่นว่าตัวเองถูกไม่เปลี่ยนอะความสัมพันธ์มันจะไปต่อกันยาก ต้องเป็นคนที่ยืดหยุ่น แล้วก็ช่วยกันปรับ และความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนกับต่างคนต่างดูแลกันใส่ใจกันอะนะ ปรับลดให้กันบ้าง มันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิม แต่ทั้งสองคนต้องช่วยกันปรับช่วยกันแก้นะคะ นี่คือคำทำนายนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ